MT09 เชียงใหม่ ชนนิการสุพิทยาพร
MT09 เชียงใหม่ ชนนิการสุพิทยาพร ไม่ว่าเราจะเกิดมาแบบไหน จะสูงต่ำดำขาว หรือมีข้อจำกัดอะไรก็ตาม อย่าให้ข้อจำกัดมาขีดเส้นความสามารถของเรา เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ เพียงแค่เราต้องมีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วลงมือทำค่ะ ถึงแม้เราจะล้ม เราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ แล้วสุดท้ายมันจะเป็นวันของเราในสักวันค่ะ Nothing possible. Nothing impossible. I am possible.
MT09 เชียงใหม่ ชนนิการสุพิทยาพร กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 09 เชียงใหม่ ชนนิการสุพิทยาพร